คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้าง collection ของคำถามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่ม คณิตศาสตร์ม.1 กลุ่มคณิตศาสตร์ม.2 กลุ่มคณิตศาสตร์ม.3 หรือกลุ่มหน่วยที่ 1 กลุ่มหน่วยที่ 2 อะไรประมาณนี้นะครับทำไมถึงต้องจัดเพราะว่า เมื่อเรามีแบบทดสอบเยอะๆนะครับบางทีเราอาจจะหาไม่เจอนะครับ เพราะนั้นการจัดกลุ่มเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ วิธีการจัดกลุ่มครับง่ายนิดเดียวครับ เมื่อท่านสร้างแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเรียงขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมฮะใน My Library ตรงนี้นะครับ ใน My Library เนี่ยมันก็จะมีแบบทดสอบเยอะแยะเต็มหมดเลย ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะสร้าง Collection ได้เลยนะครับ โดยไปที่เมนู Collection นะครับ เรากดตรง Create a Collection นะครับ เช่นนะครับ ดนตรีม.2 อ่ะสมมตินะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับในการสร้าง new collection นั้นสามารถที่จะเผยแพร่ก็ได้ หรือจะเป็น private ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านนะ ตอนนี้ผมเลือกเป็น public ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับอีกสักอันหนึ่งนะครับม.1สมมตินะครับ ผมสร้าง 2 collection นะครับ กลับไปที่ My Library ครับ สมมุติว่าเราจะเอาแบบทดสอบชุดนี้นะครับ อยู่ใน Library นะครับ เราก็ไปที่คำว่า save นะครับ ตรงนี้นะครับ พอกด save ปั๊บนะครับ มันจะถามว่าท่านจะเอาไปเก็บไว้ใน collection ไหนนะครับ ผมก็บอกว่าเอาไปเก็บไว้ใน collection ที่2ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ done ครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้นะครับ เราก็มาตรวจสอบที่ collection ครับ ตรงนี้นะครับ collection ม.2 จะมี1 quiz นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งเราสามารถจะสะดวกในการนำไปใช้ได้ในทันทีนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ ลองเอาไปใช้ดูครับ